คำที่หนึ่งผัก คำที่สองลอย คำที่สามปลา คำที่สี่กิ่งไม้ คำที่ห้าเสียหาย คำที่หกใบตอง คำที่เจ็ดตกลง คำที่แปดทั่ว คำที่เก้ากระต่าย คำที่10ลึก